ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สายบุญทุกท่านนะครับเป็นมือที่พ่อแม่พี่น้องสายบุญ ครับรอคอยนะครับเนาะอยากฟังเสียงปู่ตาเฮา ก็เป็นอาทิตย์นะครับเนาะที่ปู่ตาเฮาบ่ได้ ครับทำคลิปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์ครับคัน FC ข้างในกดติดตามนะครับเนาะพิมพ์ไปในช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปว่ายิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับกดติดตามไว้ ครับผม มื้อนี้แอดยิ้มก็จะนำรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องครับสายบุญที่ฝาก ผ่านมาทางช่องแอดยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะครับจะจดรายชื่อขึ้นถวายปู่ให้ครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานครับสาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อขอให้บุญบารมีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับทั้งช่องเป็นแชร์แนวทาง ครับใส่วิจารณญาณในการรับชม ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่18ครับเมษายนนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาครับปู่กะประทานโชคให้เนาะครับเนาะ79ครับเข้าเต็มๆเนาะครับบางท่านก็ได้ เทิงบนเทิงล่างเนาะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยบ่ว่าจะเป็น98หรือว่า7 79ครับที่ปู่ประทานโชคให้ครับ78นี่มาแต่ไสครับ ครับวันที่4นะครับแต่ที่แอดยิมเฮ็ดคลิปครับปู่ก็ทักแอดยิมว่าเสียงแอดยิมผายลมนะครับดัง89และก็98วางสิละครับแล้วก็แห่ต้นผ้าป่าอ้อมหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะFC ก็ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็เลยได้โชคได้หมานกันนะครับแอดยิมก็ดีใจนำครับสำหรับผู้มีโชคมีหมานคันผู้คันยังบ่มีครับก็อย่าฟ้าวท้อนะครับเด้อเฮาก็ สู้ไปครับครับบุญที่ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกับแม่ครูหอมหวนเฮาครับก็ขอให้เบิกบุญได้นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอให้องค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาและก็ปู่ลี่นะครับเนาะองค์ปู่ทุกพระองค์ครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับไปติดตามพร้อมๆกับแอดยิมละรวยว่าแม่ครูครับเพิ่นสิมาเว้าอันใดกับ FC เนาะครับเนาะก็บ่ได้พ้อกันหลายมื้อบ่ได้ฟังเสียงแม่ครูหลายมื้อครับก็ไปติดตาม ฟังจากแม่ครูเฮาเพิ่นสิเว้าอันใดให้ลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาฟังหรือว่าครับผม ครับ ก็ให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับติดตามไปพร้อมกับแอดยิมครับไปฟัง เสียงแม่ครูครับผมติดตามครับ
ค่ะเฮามีโชคมีหมานมีโชคมีลาภเฮาได้ เว้าไว้กล่าวไว้เฮาสำเร็จเฮาก็อยากเฮ็ดบุญนะคะร่วมบุญนำแม่ครูเพราะว่าช่วงนี้แม่ครูก็สร้างมหาเจดีย์นะคะกับแดนนรกอยู่เนาะค่ะก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วค่ะก็ทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ
ตามกำลังเพราะว่าค่อยเป็นค่อยไป สำหรับหวยรัฐบาลไทยนะคะแม่ครูก็ได้นะคะ
ครับ
ก็ได้เดี๋ยวเอามาโซ่จักหน่อยยิ้ม
ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
<laughs> ค่ะหวยรัฐบาลไทยฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นพ่ายมาอีกแล้ว ผู้ว่าสิให้ผู้ขายจื่อกันนั่นล่ะ
อายุปู่ตาแตกเนาะครับ 90 90 97กลับไหมครับ
เออ เออ 97กลับ
ครับ
97 กลับ
97 กลับเป็น79ค่ะ
เออ
<laughs> ครับ
<laughs>
นั่นเนี่ยล่ะค่ะ
ครับผมโอ
นี่เด้อค่ะอายิ้ม
ยสอนครับ
หลายอยู่ค่ะเพราะว่างวดนี้แม่ครูก็ได้หลายร้อยใบเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่าแม่ครูไปขึ้นเงินมื้อนั้นก็ปู่ก็ ไปหยิบ10กับ16เนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็กลับเป็น19นำแล้วก็79แม่ครูก็ดึงไว้นะคะเบิ่งในคลิปณชา79
อืม
89ค่ะถิ้มบ่ได้แม่ครูว่าเพราะว่าแม่ครูก็สั่งไว้แต่ที่แรกนำมี10มี1779ตอนแรก9779ค่ะที่แม่ครูได้หลายเป็นหยังคือว่าได้หลายชุด5ใบค่ะไปพอดีไปขึ้นเงินมีแต่ชุด5ใบแม่ครูดึงรวดเลย
ครับผม
<laughs> แล้วก็สั่งเด็กน้อย2คนนั้นมาให้ ค่ะนี่ล่ะค่ะเพราะว่า
ครับ กลับไปดึงอายุปู่แหล้วเนาะครับเพราะว่าปู่บอกว่าปู่อายุ79กลับมานะ
ค่ะ เออ 79กลับ79กันจั่งซี้นะเพิ่นว่า
ครับผมอืม
79กลับ
ครับ
มันน่ะ79กลับ9 97 79
อืมโอ้9 97นี่กัน <laughs> แต่ว่า 7เออ
ก็ 79กลับ 7 79กันจั่งซี้นะ
ครับ ครับผม
ค่ะเพิ่นให้เป็นปัญหาน่ะค่ะอันนี้ก็คือให้เฮาให้เป็นได้แค่แนวทางนะคะผู้ปู่ก็ให้ปัญหาค่ะแล้วก็แล้วแต่บุญไผมันคือเราไปทำบุญนี่ล่ะค่ะเราไปนำวัดนำวาบางเทื่อเราไปจุดธูปจุดเทียนเราไปขออธิษฐานปู่เอ๊ย
ครับผม
ครับ
เจ้าที่เอ๊ยผู้ข้าถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เคยว่าแม่นบ่ค่ะผู้
นี่เป็นโชคจากสลากกินแบ่งรัฐบาลของสมโชคนะครับ
ครับผม
ใดก็อยากปลดเปลื้องหนี้สินอันนี้
นะครับ ครับ
บัดนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็เราก็มีความเชื่อทางนี้อยู่แล้ว
เป็นโชคจากสลากกินแบ่งนะครับ
หวังอย่างใดก็คือหวังโชคหวังลาภนี่ล่ะค่ะเพราะว่าได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ได้เงิน6ล้านแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เราก็ซาวหยิบไป เนาะค่ะบ่มีไผการันตีว่าล้านเปอร์เซ็นต์100%เนาะค่ะนี่ก็คือเรา นี่ล่ะก็คือเราว่าเออการเสี่ยงโชคลองเบิ่งก่อนนะงวดนี้เสี่ยงโชคเบิ่งก่อนนะปู่ตาให้ เป็นธรรมะจั่งซี้ปู่ตาเว้าตัวนั้นตัวนี้ให้เราเสี่ยงเบิ่งเพราะว่าเพิ่นก็ให้เราเป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
ของมองบ่เห็นตัวเนาะค่ะ เราบ่เชื่อแต่ว่าเราก็บ่ลบหลู่เนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นกับเราเราจั่งรู้ ค่ะเราเฮ็ดอยู่นี่แม่ครูเฮ็ดอยู่นี่ก็ บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเนาะค่ะเราเฮ็ดไปตามทางที่เราอธิษฐานว่าทั่วไปแม่ครูมีความเชื่อทางนี้นะคะเป็นของ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่พ่อแต่แม่มาเนาะค่ะ มันมีความเชื่อผีบ้านผีเมืองจั่งซี้ เฮาเป็นหยังเฮาจั่งเฮ็ดพิธีนั้นพิธีเลี้ยงเจ้าปู่เจ้าย่าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
มันก็มีมาจั่งซี้ล่ะ คือความเชื่อมาแต่กกแต่เค้าแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่เฮาค่ะบ่แม่นว่าเฮาตั้งมาเฮ็ดเอง อันนี้มันเกิดขึ้นกับแม่ครูเนาะค่ะ สิ่งที่แม่ครูได้รับสิ่งที่แม่ครูได้ก็คือเงินโชคเงินลาภนะคะแล้วก็อธิษฐานว่า เออเอาบั้นปลายสุดท้ายชีวิตของลูกก็ขอให้มีบ้าน มีรถพอได้อยู่พอได้ตายใส่เว้าก็เว้าเนาะช่วงระยะเฮาบ่มีหยัง
แดก ปู
ค่ะ แล้วลูกก็สิเฮ็ดบุญทำบุญสร้างบุญ ปู่ก็เลยว่าคันสิเฮ็ดอีหลีก็เอาสร้างหอให้พ่อได้บ่คันสร้างได้พ่อก็จะให้ เพิ่นก็เว้าจั่งซี้นะคะหอปู่ชีปะขาวเลขที่998เห็นบ่ค่ะ998ของปู่ตา997เนาะค่ะ นี่เพิ่นก็มีฉายาของเพิ่นอันนี้เราก็เอาฉายาเพิ่นไปเสี่ยงโชคแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เออบัดนี้เราได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานบาดนี้เราก็ได้เอาเงินส่วนนี้ล่ะค่ะ ไปเฮ็ดบุญไปสร้างบุญสิ่งที่แม่ครูพาเฮ็ดก็เป็น10กว่าอย่างเนาะค่ะสิเป็นวัดศาสนุบลหรือวัดป่าบ้านมืดนะคะ
ครับผม
ทางหนองสองห้องนำ
เออแม่ครูอั่น
ค่ะ
FC อั่นทางอำเภอเพ็ญเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคมาเพิ่นว่าสิเฮ็ดต้นประปามาถวายปู่แล้วก็อยากให้แม่ครูหามื้อเพิ่นสิถวายกลองยาว
เออ บ่ โอ้เพิ่นสิถวายกลองแก้วนำ
ครับให้แม่ครูอันนั้นไปเพิ่นก็สิผมก็สิโทรไปบอกเพิ่น
โอ้อยู่อำเภอเพ็ญบ่ค่ะ
ครับอำเภอเพ็ญครับ
จ้าเดี๋ยวก็สิได้คุยกับปู่เนาะเพราะว่าอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของ
ครับผม
FC
ครับผม
คือจุดประสงค์ของเพิ่นบ่แม่นว่าจุดประสงค์ว่าปู่สิเรี่ยไร
เพิ่น ครับ
อันนี้บ่เป็นการเรี่ยไรเลยค่ะ
บ่รู้จักว่า FC อำเภอเพ็ญเพิ่นสิมาซ้ำนะครับเออครับ
<chuckles> ติ เอออันนี้เกิดจากจิตจากใจเพิ่นอีหลีเนาะค่ะเพิ่นได้โชคอีหลีนะคะเพิ่นได้ฟังคลิปปู่ตาเว้าแล้วก็เพิ่นก็เออเอาลองเสี่ยงโชคจั่งซี้
ครับผม ครับ
จ้ะ
ปู่เอ้ยให้ผู้ข้าถูกเด้องวดนี้ให้ผู้ข้าโชคหมานเพิ่นก็ได้อีหลีน่ะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็เออคันได้ผู้ข้าสิเอากลองยาวมาถวายสิเฮ็ดต้นผ้าป่ามาร่วมสร้างมหาเจดีย์จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
เพิ่นได้เพิ่นก็เอามาโปรงคายหรือว่าเอามาถวายปู่แม่ครูก็รับให้รับให้แล้วแม่ครูก็ปัจจุปัจจัยก็ร่วมสร้างคือเก่าเนาะค่ะบ่แม่นวัดหนึ่งวัดเดียวเดะค่ะมันหลายวัด
ครับ ครับผม
ค่ะบางเทื่อบางทีเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใส่ซองให้พระแม่ชีได้เราก็บ่ได้ระบุเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
บ่ได้เขียนอันนี้ก็ถือว่าได้บุญร่วมกันเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือบ่แม่นการชักชวนเล่นการพนัน
คือว่าพระเพิ่นก็ต้องใช้แม่ชีเพิ่นก็ต้องใช้เนาะครับเนาะ
ต่างๆ
ครับผมปฏิบัติครับผม
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผงซักผ้ายาสีฟันเหี้ยนก็ซื้อไปถวายเพิ่นเรื่อยนะคะ
ครับ
เหี้ยนได้โชคได้หมานก็ไปแบ่งปันเนาะค่ะทางวัดวานำอาหารการกินนำค่ะมันก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เนาะค่ะเฮาให้เพิ่นเฮาทำบุญเฮาก็สบายใจเนาะค่ะบ่เพิ่นบ่ได้เรียกร้องจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
เฮาก็อยากให้จั่งซี้นะคันเรียกร้องเฮาก็บ่อยากให้ก็มีเนาะค่ะ
ครับ <chuckles>
อันนี้คือปู่เลาก็สอนลูกสอนหลานนะคะเพิ่นสอนลูกสอนหลานให้รู้จักการทำบุญบ่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันแล้วก็บ่ให้แล้งน้ำใจ เนาะค่ะได้เฮ็ดมีการเสียสละพร้อมจั่งซั้นคันปู่บ่มาสอนก็ คือสิฆ่ารันฟันแทงกันเอาเปรียบเอารัดกันตลอดจั่งซี้นะคะ
ครับผม
อันได้ฟังปู่เว้ามีความสุขค่ะผู้ใดก็รอติดตามฟังเสียงปู่นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ให้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับFC ก็ได้ฟังเสียงแม่ครูครับ พูดคุย กับFC นะครับเนาะครับเพราะว่าก็บ่ได้ฟังเสียงแม่ครูก็เป็นอาทิตย์แล้วเนาะครับ ครับก็ได้เบิ่งแล้วได้ฟังแล้วครับเฮาก็ ครับผม ให้สุขๆมันๆเนาะครับลำๆรวยๆครับก็ ปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องครับร่วมบุญมาครับบ่ว่าจะเป็นทางแอดยิ้ม แอดยิ้มรวยแตงโมน้องไอหรือว่าทางแม่ครูนะครับเนาะครับทางช่องก็จะนำขึ้นถวายปู่ให้ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ขอให้บุญบารมี องค์ปู่ทุกพระองค์ครับนำดูแลลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาครับให้มีแต่โชคแต่หมานแต่ดำแต่รวย ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับแนวใดบ่ดีก็ปัดกระเป๋าไปให้ลูกให้หลานไกลๆครับผม ครับบัดนี้เฮาก็ไปต่อนะครับ ฟังปู่ตาเฮาต่อครับบ่ได้เบิ่ง ฟังเสียงปู่ตาเฮาโดนแล้วบ่ได้เบิ่งปู่ตาเฮาโดนแล้ว ครับติดตามไปพร้อมๆกับแอดยิ้มแล้วรวยครับ